ในที่สุดก็มีประวัติศาสตร์หน้าใหม่เกิดขึ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกแล้วล่ะครับ หลังจากที่ทางด้านของคาราบักกลายเป็นทีมแรกของลีกอาเซอร์ไบจาน ที่สามารถคว้าชัยในรอบเก็บคะแนนได้ สอง เกมติด หลังพวกเขาเปิดรังเอาชนะยอดทีมจากเดนมาร์กอย่างโคเปนเฮเกนไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเองล่ะครับ โดยในเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงดึกของคืนวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ อับเดลซูเปียกัปตันทีมของคาราบัก เขายิงประตูขึ้นนำให้กับทีมในนาทีที่ ยี่สิบแปด ของการแข่งขัน แล้วหลังจากนั้นในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ แปดสิบสาม จากนายของเอมานูเอล แอคไดตัวสำรองก็ลงมายิงปิดกล่องให้กับทีม อย่างไรก็ตามครับในระหว่างเกมว่ากันว่าทางด้านของโคเปนเฮเกนทีมแชมป์ลีกจากเดนมาร์กสมัยล่าสุด พวกเขาก็เกือบที่จะตีเสมอได้สำเร็จในช่วงท้ายครึ่งแรก แต่จากโมฮัมเหม็ดเอลยูนุสซีสตาร์ดังประจำทีมก็ยิงหลุดกรอบออกไป กลับมาที่ทางด้านของคาราบักครับ แน่นอนว่าชัยชนะเกมนี้นั้นถือเป็นชัยชนะที่สำคัญอีกเกม แต่ถ้าหากต้องย้อนกลับไปเมื่อกลางเดือนก่อน คาราบักภายใต้การนำทัพของกุนซืออย่างกูบันกูบานอฟ พวกเขาก็สามารถบุกเฉือนเบนฟิก้าทีมยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสไปได้ สาม ประตูต่อ สอง ซึ่งนั่นถือได้ว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์คว้าชัยครั้งแรกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับสโมสรจากลีกอาเซอร์ไบจาน และก็แน่นอนแล้วครับ หลังจากผลงานอันยอดเยี่ยมแบบนี้ทำให้ล่าสุดยอดทีมจากอาเซอร์ไบจานเก็บได้แล้ว หก แต้มจาก สอง นัด ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส และขึ้นไปรั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนนได้อีกด้วย แล้วนอกจากนี้ครับอาเซอร์ไบจานยังกลายเป็นชาติที่ ยี่สิบสี่ ที่มีสโมสรผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาชนะแชมเปี้ยนส์ลีกได้ สอง เกมติดต่อกัน ต่อจากทีมนางจากมอลโดวาที่มีทางด้านของเชอริฟติลาโพที่พวกเขาสามารถทำมันได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ณตอนนั้นพวกเขาเอาชนะทางด้านของชาตาโดเนตทีมนางจากยูเครน รวมถึงยังบุกไปเอาชนะทางด้านของเรอัลมาดริดถึงซานติอาโกเบนาบิวได้อีกด้วย แต่ถึงตอนนี้ก็ไม่แน่ว่าคาราบักอาจจะต่อสถิติของพวกเขาต่อไปได้ครับ เพราะโปรแกรมนัดถัดไป พวกเขาจะมีคิวบุกไปเยือนแอตเลติกคลับบิลเบานั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ